เก้าขวบเนี่ยเล่นที่โบสถ์เลยที่ที่นับว่า ห้าสิบ ปีของการแสดงเป็นนักเปียโนนี่คือนับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เพราะได้แสดง public ครั้งแรกจริงๆ
ห้าสิบ ปีของการเป็นนักเปียโนของเขา เขาจะเล่าว่า ความรักในทัศนะของเขาคืออะไร อยู่ในรูปแบบลิเก
ลิเกเนี่ยเป็นลิเกประยุกต์
ดนตรีจะแสดงความรู้สึกแทน ใช่ไหมคะ
แล้วก็คนรำลิเกเนี่ยเขาก็แสดงอารมณ์ได้เต็มที่เลยนะครับเหมือนดูบัลเล่ต์
เชื่อไหมคะว่าการแสดงแบบนี้เนี่ยเราไปแสดงที่ยุโรปมาแล้วนะคะตั้งสองเดือนเนาะสิบห้าคอนเสิร์ตก็ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะทุกที่มีคนร้องไห้
ดนตรีเนี่ยเปียโนมีเครื่องเคาะซึ่งมีตะโพนเป็นเครื่องดนตรีสำคัญของลิเก แล้วก็คนที่เล่นตะโพนปรากฏว่าไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นลูกเขยของเราเองเป็นคนโปแลนด์
มาดูสิคะว่าลิเกนะคะลิเกของเราอยู่ในโรงคอนเสิร์ตจะเป็นยังไง ฝรั่งเห็นแล้วค่ะคนไทยยังไม่ค่อยได้เห็นนะคะอยากให้คนไทยได้มาเห็นค่ะ แล้วก็รายได้ของเราหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราจะมอบให้กองทุนส่งเสริม
ศิลปินร่วมสมัย
ศิลปิน ร่วมสมัย